ข้าวผัดไข่นะคะ
Clear River.
ข้าวเย็นเหลือนะคะ เคียจะมาผัดข้าวผัดไข่ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ก็มีนะคะ ข้าวเย็นค่ะ หมูค่ะ คะน้าค่ะ ไข่ไก่ กระเทียม ต้นหอมผักชี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ รสดี น้ำตาล พริกไทย กระทะค่ะ น้ำมันโอลีน1ช้อนแกง เนย1ช้อนกาแฟค่ะ เพิ่มความหอม กระเทียมค่ะ3กลีบ สับหยาบ หมูนะคะ1ขีดใส่ลงไปเลยไข่ไก่ค่ะ1ฟอง ตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีไข่ไก่เขาละลายเขาเสีย ใส่ฟองเดียว เพียไม่ชอบกินไข่เยอะ แล้วแต่ชอบ ใครชอบเยอะๆก็ใส่ลงไป 2-3 ฟองได้หมด ข้าวเปล่าค่ะ ข้าวเย็นนะคะ1ถ้วยใส่ลงไปเลย ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยซีอิ๊วดำ1ช้อนแกง ซีอิ๊วขาว1ช้อนแกง ซอสน้ำมันหอย1ช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป น้ำตาล1ช้อนกาแฟ ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ รสดีครึ่งช้อนกาแฟ พริกไทยครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดจนกว่าจะแห้ง แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผัก ชิมดูก่อนได้ค่ะ ระหว่างรอ ผัดให้เม็ดข้าวกระเด้งเลยค่ะ เนี่ยขอบกระทะเนี่ย เม็ดข้าวจะกระเด้ง ใช้ได้ ชิมก่อน โอเค อร่อยค่ะ พอเม็ดข้าวเริ่มเด้งแล้วนะคะ คะน้าค่ะลงเลย คะน้า2ต้น3ต้นแล้วแต่เราชอบ ใส่ลงไปเยอะๆก็ได้ ต้นหอมค่ะ1ต้นใส่ลงไปเลย คนๆๆแล้วตักขึ้นเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดไข่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆข้าวผัดไข่ค่ะ ข้าวเย็นเหลือๆก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพื่อนๆผัดดูได้ค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย